สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมดูบรรยากาศอยู่ในเซ็นทรัลนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้านนอกนะคะ ตรงที่ออกกำลังกาย ที่นั่งพักผ่อนด้านนอกเซ็นทรัล ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมนะคะ มีหอคอยชมวิวอยู่ด้านบนด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากขึ้นไปก่อน ร้อน อากาศตอน5 โมงยังร้อนอยู่เลย 5 โมงนิดๆแล้ว ยังร้อนอยู่เลย เอาบรรยากาศเด็กออกกำลังกาย เล่นบาสกัน เอาคลิปสัก3 นาทีนะคะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศอยู่ในเซ็นทรัลแบบช้าๆ บรรยากาศธรรมชาติ คนมาเดินเล่นพักผ่อนกันก็มี มาเที่ยวกันก็มี ด้านนู้นจะเป็นหอคอย ตรงนู้นจะเป็นหอคอยนะคะ หันมาทางนี้นะคะ ทางนี้จะเป็นทางเดินออกข้างคลองนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นวิว ภูเขาสวยงาม วิวภูเขาสบาบจังหวัดจันทบุรี วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดูบรรยากาศท้องฟ้าสิ จะไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่ บรรยากาศสวยงาม วิวภูเขาก็สวยงามนะคะเพื่อนๆดูดิ ได้บรรยากาศมากเลยอยู่ในเซ็นทรัลนะ แสงแดดเขาก็ยังอยู่นะ แสงแดดอยู่บนภูเขายังจ้าอยู่เลย ยังจ้าอยู่เลย ถนนวิ่งข้างคลองนะคะ ที่ออกกำลังกายรถวิ่งข้างคลอง เดี๋ยวจะหันรอบๆให้เพื่อนๆรับชมเลยนะคะ เอาบรรยากาศ ให้เพื่อนๆรับชม ตรงนู้นก็จะเป็นถนนวิ่งเข้าตัวเมืองนะคะตรงที่รถวิ่งอยู่ด้านนอกนู้นนะ ทางออกถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองนะคะถ้าเลี้ยวขวาออกถนนสุขุมวิทไปตราด ไปกรุงเทพถ้าเลี้ยวขวานะคะ หันมาทางนี้แบบช้าๆมีน้ำพุตอนนี้จะน้ำพุก็จะเป็นสีขาวอยู่นะคะไม่มีการเปลี่ยนสีที่ น้ำพุนี่จะมีการเปลี่ยนสีได้หลายสีนะคะ ด้านในเซ็นทรัล เอาบรรยากาศด้านใน ไม่ใช่ด้านในสิด้านนอกเซ็นทรัลอยู่ด้านในอยู่ข้างในไม่ได้เข้าไป นั่งรอลูกสาวอยู่ด้านนอก หันมาทางเดิม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ดูนะคะเซ็นทรัลจังหวัดจันทบุรีจ้า ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะจะได้กลับไปเที่ยวหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ